โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกมสล็อตค่าย PG นะครับผมเกม Lucky Neko นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม มา ลองมาจัดอีกสักรอบนะครับวันนี้ จัดไปเลยผู้ชมซื้อไปเลยครับ bet 100นะ 7,500นะครับไม้นี้ ไปครับผม วันนี้ก็อยู่ใน BETFLIK28 นะครับผม โอ้โห5ตัวคุณผู้ชม 12 รอบนะครับมามันก็จะเพิ่มตัวคูณทีละ2นะครับเกมนี้ มา รอบแรกยังไงเพื่อน โอ้โห โอ้โหแมวมา6ตัวคุณผู้ชม อุ้ยรู้เรื่องเลยครับ คูณ10อีมาอีก3ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องครับผม โหมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเข้าสักตัวนะรู้เรื่อง ขอสวยๆตอนนี้คูณ18 เอ้าคูณ300โอ้โห5,400ครับผมซูชิเต็มๆดอกนี้โอ้โห 15,000 เฮ้ย 15,200คุณผู้ชม โอ้โห เจอดอกนี้ไปรู้เรื่องเลยครับ เท่าไหร่วะเนี่ยดอกนี้ โอ้โหผมบอกแล้วไงเจอแมวไปรู้เรื่อง สมชื่อจริงๆครับผมแมวนรกของจริงคุณผู้ชม โอ้โห 22,000นะครับ ดอกนี้ อย่างเหลืออีก6รอบนะครับ โหได้แมวมาอีกโหคูณ18เด้งไปดิเด้งไปดิโอ้โห 1,200ครับดอกนี้ ได้เจต่อเพื่อนโอ้โหวายต่อเพื่อนยังไงต่อ โอ้โหเต็มช่องดอกนี้ 5,700รับโอ้โห สุดว่ะ สุดจริงครับรอบนี้ผมโอ้โห 32,000เลยคุณผู้ชม อีกตัวเปล่า ยังไงเพื่อน โอ้โหล้อหลอกว่ะ ได้ก้อนโตมาอยู่นะครับผมรอบนี้ โอ้โห 10,300นะครับ ผมบวกมา 32,000แล้วคุณผู้ชม ยังไม่จบนะครับเหลืออีก4รอบโอ้โหได้แมวมาอีกคูณ24โอ้โหเจอช็อตเมื่อกี้ไปรู้เรื่องเลยผมสะดุ้งเลยคุณผู้ชมตื่นเลยเจอช็อตนี้ มา ไปต่อครับเหลืออีก2รอบคุณผู้ชม โอ้โหได้แมวมาอีก2ตัวครับ รอบสุดท้ายยังไงเพื่อน จบครับผม โหมาอย่างนี้เลิกเลยครับ เท่าไหร่วะเนี่ย โหซื้อมา 7,500นะครับผมโอ้โห 30,200เอ้ย 32,980นะครับรอบนี้ มาอย่างนี้พอไม้เดียวเลิกเลยคุณผู้ชม สวยจัดครับรอบนี้แมวนรกของจริงว่ะ โอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ